<chuckles> ต่อมายายสาวมีอะไรดีทำ คือเรามีถุงใช่ไหม เราเอาถุงไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ เราคือเราคลุมหน้าเราก่อนนะคลุมหน้าเราก่อนไม่ต้องใช้หมวกไอ้โม่งหรอกค่ะคลุมหน้าไปธรรมดานี่แหละ แล้วเราก็มีผ้าใช่ไหมคะ มีบ้านเฮาเอิ้นว่าผ้าแพรด้ามผ้าแพรด้ามผ้าขาวม้า เราเอาผ้าขาวม้าเราไปตะปบเอาเลยได้ทั้งตัวได้ทั้งหลังบางทีเราก็ไล่เขาออกก่อนเออไล่เขาออกก่อนโดยวิธีใช้ไม้แหย่ๆๆๆค่ะแล้วก็ไปเอาเมื่อก่อนนี้กินนะคุณมากิสเมื่อก่อนยายสาวกินนะกินแตนนะ แต่ตอนนี้ไม่กินแล้วค่ะ รู้สึกถึงความเป็นชีวิตหนึ่งที่เราให้เขาเติบโตไป วัยแต่ละวัยก็มีความคิดแตกต่างกันเนาะ หนูอ่านไม่ออกค่ะว่าชื่ออะไรอ๋อ สวนยายน้อย เราอ่านว่ามากิสไปเลยเนาะ มากิสไปเลยเพราะว่า เราเห็นเป็นตัวแบบนี้เราก็เลยสะกดตามที่เราเรียนมานั่นแหละลองสะกดเอา <chuckles> คุณมากิสแกแนะนำให้คุณยายไปบอกปอเต็กตึงมาเอาแตนออก <chuckles> ยายน้อย <chuckles> แกคงจะห่วงความแก่ของเราว่าเดี๋ยวจะเสียเปรียบแตน <chuckles> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณในคำแนะนำค่ะคุณมากิส ค่ะ ค่ะ ค่ะคือนั่นแหละค่ะคุณมากิสค่ะขอบคุณมาก ค่ะวันนี้วันเสาร์เนาะทุกท่านก็คงจะ ที่ทำงานอยู่ก็คงจะได้เป็นวันพักผ่อนกัน ยายสาวคนหนึ่งก็ถือเอาวันนี้เป็นวันพักผ่อน อีกเหมือนกันค่ะเพราะว่า เราได้หลบมาอยู่ในโซนที่ไม่มีงานทำค่ะ ก็เลยได้เวลาพักผ่อนกัน ในเวลาพักผ่อนเราก็อดไม่ได้ที่จะมาพบปะกับเพื่อนแล้วก็ มาคุยจาวันนี้สนุกค่ะแม้คุยคนเดียวท่านไม่ได้คุยเยอะก็สนุกค่ะ รู้สึกว่ายายสาว มีความสุขกับการคุยนี่ก็คือการ ทำให้เรามีสุขภาพดีอีกด้านหนึ่ง การที่เรา มีอารมณ์ดีค่ะมีอารมณ์ขันค่ะมีความคิดบวกค่ะการมองโลกในแง่ดี ค่ะเรามองจักรวาลเป็นส่วนดี เราก็มีสุขได้แต่ที่จริงแล้วในวัยนี้ก็ มีการมองสองด้านอยู่เหมือนกันแหละค่ะ เพราะว่าด้วยวัยของเราแล้วเนาะ เราผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างก็มองทุกอย่างเป็นสองด้านไว้ก่อน แล้วค่อยมาวิเคราะห์กันว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไร ซึ่งบางอย่างก็ใช้เวลาวิเคราะห์นิดเดียวก็จบ แต่บางอย่างต้องใช้กาลเวลาเนาะ การตัดสินใจว่าอะไรดีไม่ดี เพราะฉะนั้นก็มองสองด้านไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบ ประสบการณ์ก็ไม่เยอะหรอก ด้วยวัยแค่ 69 ปี ก็สามารถที่จะพอบอกเล่า 90 ในเรื่องที่เป็นประสบการณ์ได้นิดนึง ยายสาวเป็นคนมองโลกในแง่ดี ชอบ คือมักสร้างความสุขให้ตัวเองค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างไม่เดือดร้อน ทำตัวเองให้เป็นกลางๆค่ะ ไม่ได้โทษใคร ไม่ได้ว่าใคร ถ้าสิ่งนั้นไม่มากระทบเราโดยตรง เราก็วางเฉยได้อยู่ เราก็วางเฉยๆเอาไว้มาตลอด ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่ทำให้ในวันหนึ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มีความสุขพอสมควรเนาะ <laughs> เห็นคำว่าควรเรียกป่อเต็กตึ๊งนี่ยายก็หัวเราะออกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วณตอนนี้นะคะ 4 ท่านที่ 4 ล้านดวงตาที่อยู่กับยายสาวนะคะ แล้วก็2 ล้านดวงตาค่ะ ตอนนี้ที่อยู่กับยายสาว เราก็จะมาขอ bye bye ขอลงเวทีด้วยกันค่ะ เมื่อวันเวลาผ่านไปได้ชั่วโมงครึ่งค่ะ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามา และยังอยู่กับช่องยายสาวตอนนี้ จงมีความปลอดภัยในชีวิต มีความสุขค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ 4 ล้านดวงตา